เดี๋ยววันนี้มาดูคลิปนี้กันค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยโดนชนไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็เป็นตำรวจที่นำขบวนของรถทีม ambulance ค่ะ ที่ขนส่งปอดไปที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ โดนแท็กซี่เนี่ยชนระหว่างนำขบวนไปเนี่ยค่ะ ส่วนในของหมอนะคะ ที่เป็นจักษุแพทย์ทางด้านกระจกตานะคะ ก็จะมีการเก็บกระจกตาค่ะ เก็บกระจกตาเนี่ยจากคนบริจาคค่ะ เวลาเราจัดเก็บแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะได้ในรูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นกระปุกเล็กๆ แล้วก็มีสารที่เรียกว่า Optisol จี เอส ค่ะ เขาก็จะถนอมดวงตาในส่วนของ endothelium cell ค่ะ ให้เขาคงอยู่กับเราไปได้นานๆ ระยะเวลาที่คงอยู่ได้อะสักประมาณ สิบสี่ วันนะคะ จะต้องรีบนำไปปลูกถ่ายให้กับคนที่รับดวงตาให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เวลาเราได้กระจกตาจากคนไข้แล้วนะคะ พอมาปลูกถ่ายให้กับกระจกตา เราก็จะมีการติดต่อกับกาชาดค่ะ เพื่อขอดวงตา เป็นดวงตาที่สามารถนำมาปลูกถ่ายกับกระจกตาที่คนไข้ที่รออยู่อย่างเงี้ยค่ะ การปลูกถ่ายกระจกตาค่ะ ก็จะเป็นการยกกระจกตาทั้งชั้นเลยนะคะ ของคนเก่าเนี่ยค่ะออก แล้วก็เปลี่ยนเอากระจกตาใหม่จากคนบริจาคค่ะ เปลี่ยนกลับเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรูปของการเปลี่ยนถ่ายกระจกตาเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยสามารถกลับมามองเห็นได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ